การเปิดเผยตำนาน F สิบหก ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของการรบทางอากาศสมัยใหม่มีเครื่องบินขับไล่เพียงไม่กี่ลำเท่านั้นที่บรรลุถึงสถานะอันเป็นตำนานของ F สิบหก Fighting Falcon F สิบหก เป็นที่รู้จัก ในฐานะเครื่องบินอเนกประสงค์น้ำหนักเบาอเนกประสงค์และทรงพลัง F สิบหก ได้ครองน่านฟ้านับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สิ่ง ที่ทำให้เครื่องบินเจ็ตลำนี้โดดเด่น ไม่เพียงแต่การออกแบบและขีดความสามารถเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชื่อเสียงที่สั่งสมมาในหมู่ทหารผ่านศึกที่ได้สัมผัสสมรรถนะของมันด้วยตนเอง อดีตนักบินผู้มากประสบการณ์กว่า ห้าสิบ ปีได้กล่าวสุนทรพจน์อันโดดเด่นว่า ผมไม่เคยเห็น F สิบหก พลาดเป้าเมื่อทิ้งระเบิด คำพูดนี้ตอกย้ำถึงความน่าเชื่อถือ และความแม่นยำของเครื่องบินลำนี้ ในสถานการณ์การรบจริง Fighting Falcon ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความน่าเชื่อถือ สามารถปรับใช้กับภารกิจต่างๆ ได้หลากหลาย ตั้งแต่การรบทางอากาศแบบประชิดตัวไปจนถึงการโจมตีภาคพื้นดิน ความคล่องตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินขั้นสูง และความคุ้มค่าทำให้เครื่องบินรบรุ่นนี้เป็นเครื่องบิน ที่นานาประเทศทั่วโลก ไม่อาจมองข้ามแม้จะผ่านการใช้งานมานานหลายทศวรรษแต่ F สิบหก ยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงความสำคัญ ด้วยการพัฒนาและปรับปรุงใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของสงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือมรดกแห่งอำนาจเหนือน่านฟ้า ความดุดันและประสิทธิภาพในการรบ พลังของ F สิบหก อยู่ที่ความสมดุลที่เหนือชั้น ระหว่างความเร็วความคล่องแคล่ว และอำนาจการยิงออกแบบมาเพื่อความคล่องตัวสามารถบินหลบหลีก ในระยะใกล้ด้วยความเร็วสูงทำให้เป็นฝันร้ายสำหรับคู่ต่อสู้ในการต่อสู้ระยะประชิดหลังคาทรงฟองอากาศของเครื่องบินเจ็ตมอบทัศนวิสัยที่เหนือชั้น ช่วยให้นักบินได้เปรียบอย่างยิ่งในการต่อสู้ทางอากาศที่เข้มข้น F สิบหก มีระบบอาวุธขั้นสูงมากมายอาทิขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระเบิดนำวิถีแม่นยำ และปืนใหญ่วันแคน เอ็ม หกสิบเอ็ด อันทรงพลังมอบทั้งความแม่นยำ และพลังทำลายล้างระบบเรดาร์ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้มั่นใจได้ว่าสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมาย พร้อมหลบเลี่ยงแนวป้องกันของศัตรู ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ตอกย้ำบทบาทสำคัญในฐานะหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่น่าเชื่อถือที่สุดในนาโตและกองทัพอากาศพันธมิตร แม้จะมีเครื่องบินรุ่นใหม่เข้าประจำการแต่ F สิบหก ยังคงเป็นองค์ประกอบหลักของกำลังทางอากาศยุคใหม่ เนื่องจากความสามารถในการปรับตัวเครื่องบินรุ่นปรับปรุงเช่น F สิบหก วี ได้ผสานรวมระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินเรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์อันทันสมัย ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้แข็งแกร่งต่อภัยคุกคามในปัจจุบัน Fighting Falcon ได้พิสูจน์แล้วครั้งแล้วครั้งเล่าว่า ไม่ใช่แค่สิ่งตกค้างจากสงครามเย็นแต่เป็นพลังแห่งอำนาจที่ต่อเนื่องยาวนาน บทบาทระดับโลกและอำนาจทางอากาศของไทย ปัจจุบันมีประเทศมากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศที่พึ่งพาเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ในฐานะเครื่องบินรบแนวหน้าตั้งแต่ยุโรปไปจนถึงเอเชียเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ได้กลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศมากมาย โดยแต่ละประเทศต่างพบว่าเครื่องบินรุ่นนี้ผสมผสานความน่าเชื่อถือ และสมรรถนะได้อย่างลงตัวความสำเร็จของเครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การรบเท่านั้นแต่ยังรวมถึงราคาที่เอื้อมถึง และการบำรุงรักษาที่ง่ายเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีราคาแพงกว่าอีกด้วย ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ภาคภูมิใจในการใช้งานเครื่องบินขับไล่ F สิบหก Fighting Falcon ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์ การป้องกันภัยทางอากาศกองทัพอากาศไทย ใช้เครื่องบินขับไล่เหล่านี้เพื่อปกป้องน่านฟ้า และรักษาความมั่นคงในภูมิภาคการมีอยู่ของเครื่องบินเหล่านี้ ไม่เพียงแต่แสดงถึงความแข็งแกร่งทางทหารเท่านั้นแต่ยังแสดงถึงความเชื่อมั่นในเครื่องบินที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลา เรื่องราวของเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความไว้วางใจที่สร้างขึ้นตลอดหลายทศวรรษของภารกิจการฝึกฝน และการรบสำหรับทหารผ่านศึกผู้ประกาศว่าเครื่องบินรุ่นนี้ไม่เคยพลาดเป้าหมาย เครื่องบินขับไล่ Fighting Falcon ยังคงเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของความแม่นยำและอำนาจสูงสุดแม้ว่าเครื่องบินรุ่นใหม่ จะขึ้นบินไปแล้ว แต่ตำนานของ F สิบหก ยังคงอยู่โดยเตือนใจโลกว่ามรดกบางอย่างนั้นเหนือกาลเวลา